เต็งได้ที่เท่าไรเฮ้ย
ยัง เซ็งแล้วว่านยังบ่ได้
ยังบ่ฮู้ยังผลตรวจออกมาอยู่
โดย
ผลตรวจดิยังเหลือแต่นิ่ง
แล้ว โดยเดือนหกวันที่สิบสาม
เดือนหกวันที่สิบสาม
โดย
ไปหาเฮ็ดเวียกบ่
โดย
มีใจฉัน
ไปเวียนน้ำหมู
ถมแล้วก็อยู่ไปจักบัดนี้น่ะ
ตัดนิด
อืม
ตัดยิบ
โดยรับเก่า
เอาวันนาเฮาไปร่ำเดือนมันก็สิรับบ่ เอาซื้อมีกับไข่มาฝากปะไปเอาปะล่ะปะ
ไป
อืมเอาเลย อืม ได้มากินข้าวอยู่พูด
อร่อย
อ่า
อื ม
ก็เอารถใหม่มาเว้ย
เฮ้อ
อ๋อบริเขามาทางพี่แต่โลนเติบเลย ยังคือเก่าเนาะบ่มีอย่างว่าเปลี่ยนแปลงให้พี่น้องเลย โดยกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เพื่อสุสุสุคนเด้อก็ยินดีต้อนรับซ่องสบุญบ้านนาอีกแล้วให้พี่น้องเอ้ย มาพบมาพอในมื้อนี้เนาะ ฮาตัว มีหยังกินเด้แถวนี้ก็แปลนเบิดแล้วบัดนี้เนาะ ไปเฮ็ดหยังยาย สบายดี อาโต เฮ็ดเตา เฮ็ดอยู่หม่องนี้เลย
แดด
อ
หาเยี่ยมืถือไข่ไข่บองเก่าค่ะ
ม แล้วก็เฮ็ดอยู่พุ่นเนาะ
โดย
เฮ็ดอยู่บ่งสวนพู้ ได้มาใหญ่มาเฮ็ดอยู่นี่เพิ่นบ่ได้ให้บ่เฮ็ดอยู่นี่
บ่
อ๋อ <coughs> ยันว่าเพิ่นให้ มาจ้ะบ่นี่
โดย
อืม
เสีย
ย่านเด้คางอื่นๆอยู่เนาะ บ่ไว้ใจทางบ่วางใจคนได้นี่กะ <laughs> ป้าคนงามปานนี้ก็ยังเห่าอยู่เนาะ ยังหมาเห่ายังพี่หมาเห่าคนงามบ่
งามคนงาม
<laughs> แล้วจะเอาไม้น้อยนี่เสร็จนะ
ทั้งหลุมไม่ใหญ่เอามาแต่พุ่นแหละ
อ
แล้วก็ไม่น้อยฮะตอนืเฮาไปซีนเอาอยู่ในนอกอันนี้
ม
เพิ่นห้านงานอยู่นอกเฮาไปซีนเอา
อืมอืม
ก็มีแต่ตัวใหญ่มันสิบ่ใหม่
เดี๋ยวเอาไม้น้อยซ้อนใส่น้ำแน่
โดย ตัวนี้เอาขึ้นบ่ได้
เฮ้ย เอาบัตรอาม่าคือเอาหน้าได้
กึ่งใส่กับนมลายกึ่งใส่สลิงมา
โอ้บัตรอาม่าได้จีบเอาเผาเอาขึ้นมาได้
โดยก็เลยสิใส่หมูมันเอามาบ่เบิดอยู่พุ่นกะ
อ้าว <coughs> เอาไว้ใส่บันน่ะ
โดย
บัตรบัตรมีผู้ชมผู้ชายผู้ได้เนาะ
โดย
อืม
เห็ดพอได้ดังสะบน
ดีแล้วชื่อกับเพลงได้เดี๋ยวนี้
สองห้าสิบ
<coughs> เขาเพิ่งหาชีพแล้วบ่เดี๋ยวนี้
โดย
ปาโท บ่ได้ชื่อ
ตะเกาสี่สิบสี่สิบห้าและห้าสิบ
ยังใส่ทานน้องแตวให้อยู่
โอ้
เวลาเอาปิ้งอย่างยังอะ
โดย
น้องแตวเพิ่นก็ มันที่แหละจูดไปเดียวกับเจ้าเองแหละ
โดย
เพิ่นเอิ้นเตายังก็
เต้าพี่
เตาพี
โดย
เตาอะไรตัวนั้นน่ะเตาโอบน่ะเตาอบเนาะ
โดยตะอบนะ
อืม
ตะพี่
สั่งเบาเนาะเตามีหลายชื่อหลายเสียงดีเตากะ อืม
เมื่อแต่บ้านวะ
แม่นมาแต่บ้าน
โดย
มาเบียกข้างนี้ได้แวะดิดน้ำ
โดย น้องนิ้งก็เลยโรงเรียนตอนสิบเอ็ดโมง
โอ้ใช่สะ
ลงไปหลุม
ฮะ
น้องนิ่มกำลังไปเอิด
ไปใส่ก็
ลงไปหลุมนั่น
ไปดุม
โดย
เอามียังอยู่ดุมนะ
เอาอันนี้สร้างน้ำมันในนี่แหละเป็นหลินหมูในนี่แหละ
โอ้มีหมูอยู่หั่น
โดย
อืม
หมูเขาเห็นเหียนยังไง
เฮ็ดเวียกหยัง
เขาอันเป็นแม่บ้านสร้างน้ำมัน
เอามีสางน้ำมันนี่บ่อยู่ดุมกะ
โดยที่สร้างน้ำมัน
โอ้คนมีหมูอยู่หั่น
โดย
ไปประดิษฐ์น้ำหมู
โดย
อืม
น้องนิ่มกำลังไปเอิญเมื่อกี้นะ อย่าให้แม่พาไปทำเรียกหัดยังเซ็งบ่แล้ว
อ๋อสิไปถามเบียกแต่ช่วงพักเรียนน่ะสิไปเฮ็ดเวียกก่อน
โดย จะไปเห็นเวียกแต่แม่ว่าพังมือมือแรงว่าสิพาไปทำกับพลบทตกแต่ตอนแรกมีแต่พลตกขู่เถื่อ
แม่นตอนแรกกับตอนเช้าเดี๋ยวนี้
โดย
มักตกกับฝนนะ
ตอนเช้าเพิ่นไปโรงเรียนแต่ตอนแรกบางเถื่อกับบางเถื่อกับไปเถื่อกับไปเพราะว่าเพิ่นเตรียมสิเซ็ง น้องนิ่มมันแหละว่านนี่
ถึงแล้วแล้ว
มือเซ็งอยู่พุทธจิมวานนี่
โอ้
เซ็งแหละว่านนี่
เอ้าบ่ใช่อยู่ว่าพุชิมพุ่นบ่
โดย
ปีหน้าก็ไปเรียนที่พุ่นบ่
ยิงตามแต่ว่าจบแล้วอยู่นี่หัน คำอยากเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้อยากไปเรียนพุ่นก็ได้
คือสามารถไปได้ทั้งสองหม่อง
โดย
ไปพูดนั่นดีกว่าเพราะว่ามันใกล้บ่องอยู่บ่องนอนที่เจ้ามาเฮ็ดเวียกอยู่นี่สมมุติว่ายังเพิ่นยังบ่ให้อันมั่งตัวเก่าก็เฮามาเฮ็ดนี่แบบซี่แหละ
โดย แม่น อยู่พี่เฮามากลางเว้นเอา
<coughs> แม่น
เพราะว่าเฮาเลี้ยงเป็ดแน่เลี้ยงไก่แน่ ก็เฮาได้เฮ็ดไปนำมันนี่แหละ
อืม
อยู่พุ่นผัดอยู่พุ่นผัดอยู่เพื่อนไรล่ะ บ่มีแนวเฮ็ด
บัดเราเอาไปก็มันก็ยากเนาะเป็ดไก่
แม่น
เอายามกลางคืนนี่เขาเจ้าบ่ลักบ่แม่นนี่
บ่ เพราะว่ามันมีแต่คนในนี้นี่
อืม <coughs> อะไรอ่ะอยู่กับไอ้บัดนี่ กูสองสาว
มีแขวอะไร
ยิ่งแขวใจกระจอยมาเลย แดนมาใส่ไปสิบ่ไหวได้เนาะ อืม
สิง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 
บ่ดื่มกันนะบ่นี่ สบายดี เนาะอันที่ท่านใดดื่มน่ะมาก็ยังไงน่ะจำบ่ได้เลย แม่นบ่ทั้งสามบ่
โดย
เออ
ตอนเอาเมื่อตอนเห็ดเฮือนน่ะนี่ เมื่อตอนเห็ดเฮือน
เอาเมื่อยอยู่บ่
เมื่อยซองโตเดี๋ยวเมื่อย
พอเห็นแต่มายายเพ็ญ
โดยมันมากเอามานำ
แต่อยู่พุ่นน่ะมายายเพ็ญนั่นน่ะ คลองเลยเนาะ
โดย
อืมว่าเจ้าของเพิ่นมาอยู่มันบ่ไปบ่
มันบ่ไป มันไปกับเข้าเดียวมันก็มา
ก็ได้มากับบ่ได้เอาของมันกินเนาะ อืมมาแต่ใช้สาวๆ
มาแต่เฮ็ดเวียกอยู่ลง
โอ้
สร้างน้ำมัน
มาแต่ดินมีเพื่อนอีกที่อยู่ดุมกะ
มีสางผุนอยู่ดิเราไปอยู่พุ่นเราเฮ็ดเวียก
อื มอืมอืม นิ่ม ยาแล้วแต่นิ่มอ่ะใส่มักระเบิดนะ
ผู้สารเอาไหมลูกผู้สารเอา เตียงกันดอกไปเลย <laughs> เจะคล้าของนี้แล้วเตียงกันดอกไป
การนั่งอยู่บ่นี่ บ่น้ำหนักยังหลายซับ
หักไปข้างหนึงนะผม
ได้อยู่
เข้าไปข้างหนึงเลย
เช้าออกไปเลยได้อยู่
<coughs> อันนี้เอาอันนี้ค้ำแค่ไว้แค่อยู่เนาะค้ำไว้แม่มาแม่ลุงหนิง
มั่นใจว่านี่นี่
ต้องได้คุดก่อนนะสบุญ
ฮะ
ได้คุดก่อน
อ่า
เพราะว่าเช้าเต็มสูงก่อน
โอ้มันสูงกว่าเนาะ
เดี๋ยวต้องได้คุด
พอได้ค้ำไว้เด้พอเขานั่งเพลินนี่ห่วย
โอ้ยสบุญแข็งมาแข็ง
แข็งบ่แข็ง
อืมมันมันจะหักไปเลยทางนี้
มันตากแดดตากคนเลย
บกล้าบกล้าเสี่ยงชีวิตนะ เจ็บมากนี่ห่วยเนาะ
ตากแดดตากยังแล้วมันถือคนถือยัง เฮากับบริอยู่แปลงมันไหม
เมื่อกี้มันเป็นคานมาตอนนี้นะ
บ่ ขามันเข่าเตาเลย มัน
คานก็เตานะว้าว
แห้งคักแบบนี้เนาะ
ยังคักกว่านี้
เพราะว่าอันนี้เราเก็บมาใหม่เราสิห้องอะไรเงี้ยว่าท่านในห้อง
อืม ในคานเข่าเตา ถ้าจะอยู่เพื่อนพุ่นนะ
จังเว้นหนูมีผู้ใดอยู่
เดี๋ยวปิดไว้บ่
โดยตอนน้องนิ่มเมื่อเซ็งค่ะแม่เมื่ออยู่น้ำ
อืม เก่งได้ที่เท่าไรเลย
ยัง เซ็งแล้วว่านยังบ่ได้
ยังมูยังผลตรวจออกมาอยู่ผลตรวจดิ
โดย
นิ่มนิ่มเสียงแล้วยังเหลือแต่นิ่ง
โดยเดือนหกวันที่สิบสาม
เดือนหกวันที่สิบสาม
โดย
อ๋อ เสียงแล้วแหละจะไปหาเฮ็ดเวียกบ่
โดย
มีไฟใช่ไหม
ไปเฮ็ดเวียกนำหมู่
ถมแล้วก็อยู่ไปจักบัดนี้น่ะ
เวียกตัดหยิบ
อืม
ตัดยิบ
โดยอยู่หลักเก้า
เอาวันนาเข้าไปร่ำเดือนมันก็สิรับบ่
รับเพิ่นรับแต่แบบเป็นนักเรียนนะรับเป็นแบบ เป็นแบบรับตั้งรับพวกนักเรียนที่พักหั้นนะ
โอ้ เดี๋ยวว่าจักเดือนก็พักเดือนนี่
สองเดือนพวกเรา
สองเดือน
โดย
แล้วเพิ่นก็ไล่เงินเดือนให้บ่เฮาไปสมัครอยู่เที่ย
โดย
<coughs> เพิ่นเพิ่นไล่ให้แบบไรเนาะ เฮาบ่เป็นแบบนี้
คือว่าหมู่เว้าว่าไปตั้งบิดหาล้านปลายบ่
ปฏิวิตนี่
โดย
เออเฮาบ่เป็นเพิ่นก็ให้ล้านปลายก็โอเคแล้วเนาะดีกว่าเฮาอยู่ดอลละ
อืม
บ่ได้เงินซื้อเสื้อผ้าบัดเปิดเทอม
โดย
อืมมานั่งแม่บัดนี้เจ้าบุการเจ้าบ่ร้องก่อนเอ้อบ่นั่งได้ เนาะ หมั่นใจอยู่บ่เฮ้ย <laughs> เอ้ยขึ้นนี่หุ่มลงบ่แห้งแน่เนาะ
ได้อยู่
มาอยู่ หลอกบ่ได้ เพราะว่าคนประสูอยู่ฝนก็ตกลงมาเนาะลงมันบ่มีแนวนั่นเด้
คนแม่น โอ้ยเนี่ยมุ่ง
บ่มีแนวมุงเขาเขามั่งแบบพุ่นก็ใครอยู่ เครื่องปลูกเครื่องพังกับบ่มีแล้วทางนี้เนาะบ้านนี้
ก็หากระปลูกใหม่
ปลูกหยัง
ปลูกเออ
ปลูกมื้อ
โดย มักเออมักตัวแห้ พอได้เก็บอ่ะนะ
หมักถั่วแห่หรือว่าหมักกระแป๊บ
โดยเอาเมื่อปลูกอยู่พุ่นแน่
อืม
มือ
สามสี่หมากแนวใหญ่ได้พักใหญ่ๆ
มือปลูกขยายไว้หมใกล้บงใดกินบงนั่นนะเนาะ
แม่น
ก็สิ
ปลูกอยู่พุ่นกับสองสวน
มันมีส่วนใดปลูกก็ขยายไว้แล้วเนาะนี่เนาะ เนาะ
เขาได้มาขอติ
จะนั่งอะไร
<laughs>
ยังก็ยังไปวุ่น
อืม
อันนี้นั่น
อย่าให้มัน
หนิงจังโล
หักบึ้มลงกันเลยจ้ะ
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด นิ่มเลย
เฮาบ่ได้ติ
เอาไปติดนิ่มนี่อยู่ประมาณเศร้า
ชาปลายเป็นไหน
เศร้าห้า สามสิบบ่คอดบ่สามสิบ
<laughs>
หนิงหกสิบเอ็ดเลยหกสิบสี่
โอ้ร้อยปลายเลยนะนี่
ป้าร้อยปลายเลย ร้อยปลาย
ระวังนะระวังนะนี่
หกสิบสี่ตอนนี้เขาไปเอาท่องมาอยู่ตอนนี้ยันท้องพุงออกยันที่ซี่ว่าสมุนท่องอยู่เลย เนาะ
อืม
มานี่ก็ดีเนาะมันคำมันคืนเขาก็มานอนอยู่พุ่น
กลางคืนพากันเมื่อพูดตอนแรกแหละพากันเมื่อเบิด
อืม
กับบริบทอันเถื่อพอแล้วมาคำแล้วก็นอนที่มืออื่นแล้วก็ไปการเด็ก
พอมันใกล้เนี่ยเนาะ
โน่
แล้วยังไปไปอยู่บ่งใครเลยนี่
โมเก้าอ่ะแล้ว นี่อีกเดือนหนึ่งเดือนหน้าได้ที่สิบผักเลย
เพราะว่าฝนตกลงมาหนักๆนี่ก็บ่ได้นั่นเลยเนาะ
โอ้ยน้ำลาย
น้ำน้ำขึ้นนี่ก็หยุดแล้วนี่
น้ำขึ้นน้ำลายมันก็สิบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่า
โน่
หน้าหังไม่ดี
แม่นเนาะ
แมงลิงคือพวกต้นก้นตากแดดไว้ต้ม
เนี่ยค่ะ
ที่เป็นดอกเด้
ที่เป็นดอกนะ
เหลืองเหลืองนี่
นั่น
อ๋อมันดีอย่าง
ดี
ดีเป็นตับ
โรคตับโรคล้างสารพิษในตับ
ล้างสารพิษที่เขากินในร่างกายแบบว่าของเสียของหยัง
บูฮูได้ค่ะ
เขาขอโทษว่าป้าเขาเห็นนี่
โอ้
อืมเด้อนี่นี่นี่
หรือว่าผู้ผู้เสียเพิ่นอะเพิ่นแล้วก็อายุมันยืนก็ตะกี้แล้วก็
เราอยู่มาได้จนนั่นก็
นี่แหละ
ก็ต้นอันนี้นะเพราะว่ามันก็รับเป็นนั่นก็ตั้งแต่เท่าไรปี
ต้มกินตลอดได้ ต้มเขามาต้มก็อันน้ำอย่างไร
มีน้ำใส่
ต้องกินแต่มันนะ
ป้าเราเห็นเนี่ยเราก็ก้นตากแห้งไว้
คือบอกกนมาแน่วะแล้วฮะ
แม่นก้นตากแห้งไว้แล้วก็
ป
มัดี
ปีเฮามาหาน้องทงแรกๆอ่ะเนาะ
ล่างล่างน้ำแล้วก็มัดไว้
อยู่ข้างน้องทงมาลายเฮากดเมื่อเต็มกระบะรถกระบะรถตอนน่ะ
ปลาเรามัดไว้ต้ม
<laughs> กกบักใหญ่บักใหญ่มันกกใหญ่ได้อยู่หันแถวน่ะ
คุณตลอด
อืม
ยังหวานนี่เดี๋ยวหน้าก็ค่อยว่าหวานนี่
กนตากแดดไว้ต้ม หอม
เลย
อ๋อ
มันออกหอม
บ่เห็นกันล่ำมือนั่นก็เฮ็ดเขินเฮ็ดเขตเลยเนาะ หน้าว่าได้ผมนิ่มเนาะ อืมนี่ข่าวใครเฮาบ่
ใส่เท้าในหมากคุ้มเลย
อืมห่วยของใครเฮาหนีได้นี่เนาะ
อืม เออ
ติดหมูยงเฮียน
ต้องพยายามนะนี่ไม่ตัดสันนะก็ให้อันดูแลได้นี่มีมีเห็นโตนบ่
แม่น
โตมันบ่สู้เห็นหลายเพราะว่ามันมันไข่มันน่ะนะ
เออ หอยว่าชูเห็นได้ลุกได้นี่
อืม
ตอนนี้คน
ว่าง่ายว่าเห็นนะ
งามมีเฮา
เฮาหาอยู่มึงเถื่อก็บ่สู้เห็นเพราะว่าวีเอาวิธีมาวีออกตลอด แต่ลูกมัน
ต้องพยายามนั่นว่าไอ้นั่นเด้อไอ้ยาขีดเฮาน่ะจะทุบใส่น้ำแล้วก็มาไอ้นั่นเอาขีดหรือว่าขีดก็ได้ขีดตามหัวน้องนิ่มแล้วก็เอาถุงยางคมไว้
ทมไว้ก่อนเนาะ
โดย
แต่มันที่ออกแต่ว่าผมเนี่ยยาวโพดมันได้รักษาเนี้ย
ช่วงนี้แหล้วมันยังบ่หลายรักษา
แม่นรักษารถ
เอานั่น
ก็ต้องพิงหันนะ แม่เอ๋ยน้องพิงหันมีมีหนอน แต่ว่า
<laughs>
หันเฮาหาบ่มีเลยบาดนี่
ตัวตัวเดียวแหละแบบว่ามันมันเออ
อาจสิติดกับหมู่มีตัวเดียวครู่เพิ่นว่าเพิ่นมัดผมได้เห็นเฮาตัวนึง
โอ้
บัดนี้แต่บ่มีใครมีหยังได
โดย
แล้วก็บ่เห็นเลยบัดนี้บ่มีเลย
แม่ นะน้องพิงอันครู่เอาออกน้องพิงมีมีหนอนด้วย
<laughs>
น่าถามครู่เอาย่างครู่เพิ่นว่ามีเห่าตัวนึงแต่โดนแล้ว
โอ้
เออแต่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
แต่ว่าผมเพิ่นบ่ได้นั่น ว่าโรงเรียนน่ะหมู่ลายติดน้ำหมู่หยังอะแหละ
แม่นติดน้ำโมนี่ก็
รักษาได้นิ่มเว้ย เนื้อหัวโหลนได้เจ้า เห็นว่าน้องสมบูรณ์มาแตวิกก็ยังหัวโหลนเนาะ
ผม แม่นผมยาวๆบัดตัดน้อยเนาะ
หญ้าคน
แม่อยากตัดให้พ่อบ่ให้ตัด
อืม
อืมมาตัดเออน้องพิงยังบ่ได้ตัดเพิ่นเลยน้องพิงอ่ะ
แม่อยากตัดให้ พ่อว่าสิได้ผม
เราต้องรักษาตั้งแต่แรกและ
สิได้ผมพ่อ
กองเลยเฮ็ดจังไรนี่นะ
จุดทั้งนี้
อยู่ทางนี้
โดย อยู่ทางนี้แล้วก็วัดใหม่แล้วก็
เอายังจูด แบบว่าเอาเอานี่มีแนออยบ่
เฮา เฮาหาทุ่งจอกทุ่งย่างจูดใส่เลยใส่ไม้
หยัดใส่ เดี๋ยวต้องแตวเราเป็นกระสอบเลยหยัดใส่
อืม
ทุ่งหยอกทุ่งย่างยังก็ได้แบบคือกระป๋องดีโดกดีโดยังก็ได้ทุ่งย่างติดหลุดก็ได้
เออ
ให้มันติดนะเนาะว่าง่ายได้ก็ได้นะให้มันติดนะ
มันติดมันใหม่เบิดเลยเนาะก็เขี่ยทานสากเขาในแล้วก็เอาขี้ดินถมไปคือเก่าถมไปเบิดบ่ให้มีบ่นั่น
อืม
แล้วก็แย่หูมันเจาะหู
เจ้าหุย
เลยเจาะควันหนอนี่
ผมซ้ำนี่บ่
บ่ได้ยังสิถมอีก
โอ้เรียกว่าผมซ้ำนี่นะ
ไปเอาดินมาใส่บัดนี้ทม
ดินมันนี่
โอ้
ผมไม่ได้ให้บ่ฮอดิ่งขึ้นเลย
หมอเฮาบ่ได้เอา
คือว่าได้ยังชาศีรษะผมอยู่เนาะ
เฮาบ่ได้เอาตัวนั้นเด้
ถ้าเอาตัวนั้นเพิ่นให้แล้วเนาะ
โดย
ทรายเพิ่น
เฮาบ่ได้เอา
เอาบุญนายบ่ได้กลับมาบ่ทันนี่ บ่นี่
อืมนี่ค่ะ
มันเขา
โอ้เอาเข้าไปบ่
โดย
เออ น้องบุญนายนี่ เราเป็นงานนี่เพิ่นให้เท่าไรบาทนี่
น้องบุญหลายบ่อิงตามคำจะไปเต็มบ่หรือว่าขาด เพราะว่าน้องบุญหลายเราโอยังโอบ่ได้เด้อายุยังบ่ฮอดสิบแปด
เฮ็ดงานโอบ่ได้
โดย
อ๋ออ๋อ
ขับเขาโอได้แล้วมันมีเงินตืมอีกเด้
เงินโออีกเนาะ
ได้เงินดู
โดยมีเงินโออีก อันนี้มีแต่เงินรายวันเงินรายวันเจ้าอันแผนกผู้ชายหมดนี้เจ้าเขาบ่ได้ยิบอันนี้พอแต่อาศัยว่าเพิ่นย่อหันย่อนี่ในห้องงาน
อืม อืม
เงินเดือนน่ะคำเฮ็ดเต็มบ่ขาดจากมื้อนี่แล้วก็ได้อยู่สองล้านปลายคำบ่ขาดจักมื้อ
ถ้าบ่ขาดจากมื้อได้อยู่สองล้านปลายถ้าบ่ขาดเนี่ยก็คือว่ามันก็หักตามวันเนาะ
โดย โดย วันนี้ได้สองล้านปลายมาเพิ่นหักอีได ถ้าเฮาบ่ขาดจักมื้อเลยเพิ่นไล่ให้สองล้านปลายมาเลย ไล่ให้ในบัญชีเห็นในบัญชีว่าสองล้านปลายมาแล้วเพิ่นก็ตัดในว่าอันเอิ้นหยังวะ อันประกันบ่แม่นบ่แม่นประกันภัย
ประกันบ่แม่น
ประกันชีวิตบ่แม่นบ่
อืม
แม่นบ่ อ่ะเนาะ ดีแวะมาหาทั้งสาวๆซื้อมีกับไข่มาฝากปะไปเอาไปละปะ
ไป
อืมของได้ติเอินเฉียมจกนี่ห้แห้งได้นี่เนาะ ต้นกล้วยต้นยาง มาอยู่นี่ก็แบบธรรมชาติเนาะนิ่มเนาะ แต่ติดพุ่นนะวะนิ่ม ฮะ
อยู่นี่กับอยู่พุ่นเด้ตัวไหนคัก
อยู่นี่ครับอยู่พุ่น อยู่พุ่น
<laughs>
เป็นไรมาคะ
เป็นไว้นอนก็อีก
นอนสบายก็นอนสบายนอนก็อุ่น
ห้องน้ำห้องในเนาะพื้นไฟมีเบิดครบ
พื้นไฟก็มีของหน้าของใน อยู่นี่ของหน้ามีไฟ เข้าป่า
เข้าป่า
ป่าป่านั่นน่ะเนาะ
เนาะ
แม่นบ่
เลยอยู่อยู่ที่เขาว่าอะไรคน
เออกลางคืนนี่บ่แน่เด้ จะอยู่ฟังพูดเลยไว้ฟังพูด น้องพี่ละ มาฟังพูด อืม คอยมาให้ทางเด็กๆไว้ต้มกินอ่ะ ดีดีเด้อแตกไหม
อืม
ขนมให้น้องนิ่มจ้ะ นะ นมไม่กินนะ
เอาไว้นี่
อืม ทำไม
ไป
ไป นี่ เอาตรงนี้ ไปหรอกวะ ไป ถ้าจะมานะ
อ่า
ได้มากินข้าวอยู่พูด
อร่อยใช่
อ่า
อื ม
โอ้เอารถใหม่เลย
เฮ้อ รถผู้สาว
อ๋อ รถ รถผู้สาวด้วยรถเรา
บ่
ผู้ชาย
โอ
รถผู้สาว้ นึกว่ารถดาวนะเลย
สบายดีน้องโอ้บ่เห็นแต่หล่นรอเลยเนาะ อ่างอนเตียพี่ก็ได้ก่อนล่ะ
<laughs>
ยี่ว่าเอ็นออกรถใหม่ รถไฟก็
รถผู้สาว
รถผู้สาว
โอ้
ยืมรถผู้สาวไปเวียกอีก ดีแต่ว่าผู้สาวบ้านไหนนี่
ดีแท้เนาะ
คนอยู่หลักแปด
คนนี้รักแปด
โดย
อ่า
แถวหนองผือหนองแดง
เอ้าใช่เมย์ว่าว่าคนทางเหนือสะ
เออ
ลูกมัน
คนเมืองละ
ลูกหลายตีที่หลายแม่กับบูนะ
บ่เขาลงมาเฮ็ดเวียกเขาอยู่ในนี้
เออ
เมย์
แต่เขาอะคนผู้ไทยพู้นแหละเขา เขาลงมาอยู่นี่
โอ้คนอันใดยังก็จะว่ามึงวิละ
เออ
แถวผลแม่ได้ยินเว่าผู้ไทยเลย
อ๋อ
ลูกว่าก็ว่าน้ำเลยว่าว่าแถวเนื้อกับเนื้อน้ำเลย
เออ
เขาไทยลงมาอยู่หลักแปด
แม่ว่านี่กับผู้ลูกดินลายเพิ่นว่าผู้สาวเห็นทุกแพงนะเนาะ
เออ เออ
แม่กับผู้ลูกดินลายเพิ่นว่า โอ้ยจะสู้บ่ตัวละ อย่าได้หาเงินแต่งเมียก่อนเด้อจังคิดเอาได้
เออ เออ
เนาะพอเฮ็ดงานก็พอได้แต่กิน
เออ
เออยืมรถผู้สาวไปเฮ็ดเวียกมีรถเนาะ ดีแล้วเบิ่งกันไปก่อน ให้หาเงินหาคำ
กัด มันก็ดีเนาะ
มันมา ลงเพลงนะทางเหนือนะ ถ้าอันผู้ไทยนี่ฮีดเพิ่นกินบ่ได้กินควายเอ็นกินแม่น
อ๋อหีดนี่นับแต่ไก่น้อยขึ้นไปพี่ได้หีดน่ะ
บ่ได้กินงัวได้กินควาย
แม่น
ฮีดนะ
นับแต่ไก่น้อยๆแล้วก็ขึ้นไป้เป็นงัวเป็นควายเป็นนั่นไล่ไปขึ้นไปเลยบัดนี้
ไอ นั่นเด้ แม่โย่อะคนทางเมืองไม่ละอะไรนะคะผู้ไทยนะไล่มาไม่ลงเฮินนะ
แม่น อืม
เชะอ่ะ เราผู้ไทย
ให้ให้คนบ่เป็นบ่
เออให้คนผู้เป็นแต่ว่านี่โอ้ยสายตาไปก่อน ผู้ไทยไล่มาบ่ลงเฮือนเพิ่นว่ะ
แม่นนะ
ยัง ว่าเป็นยืนๆนะว่าเป็นอยู่บ่ผู้ไทย
โอ้
<laughs>
บ่เป็นอืม
เขาเว้ามาก็ฟังเข้าใจแหน่บ่เข้าใจแหน่
ใช่ว่ากินข้าวอยู่อยู่พุ่นค่ะ
อืม
ยังบ่ได้กิน
ยังไม่ได้กินมากินอยู่พี่บ่
โดย เพราะว่าบ่ได้รู้ บ่ได้ค่อยรู้จักกับไผแหน่นะ นะ เลยบ่รู้ว่าสิกินกับไผ
อืม มีหยังกินนะวะนี่
ต้มน้ำมันในหม้อแหละ
อืม
ต้มหน่อไม้น้ำหมอเอาเอามามาต้มหน่อไม้น้ำหมอใช่บัดนี้เด้แต่ใครก็มีก็หาเสียมา
อืม
ปอกเลยนะปอกแล้วก็ล้างน้ำตอนหัวเด้อ
ไปแล้ว อืม
เออ มาปอก อ่าไปไปสิไปเบิ่งน้ำ
ไป
อืม อ่า อ่ะน้องว่าสิไปปอกหน่อไม้แล้วจะขึ้นไปปอกหน่อไม้น้ำกัน อ่ะ พอดี ไอ้
จกออกมาเบิดโลดลูก
ทางประตู เราให้
เออไว้แล้วนะ
เขามาเยี่ยมมายามมีสื่อมีกับใครมาฝากไว้พี่น้องเอ้ยอืมเอ้ยยังบาทนี่
อืม เอา เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ ย วนไปวนมา
เออ
โอ้
เฮ็ดว่าอยู่ชาวาเดือนหนึงมาหาอีกเทื่อหนึงนี่ยังแพงนี่
เออ ขยับไปอีกไงน้องนิ่มนั่งแน่
อ่านี่เอาเทิร์นขี้กันนี่เออเอา
อืม เออเอาเอานี่มานั่งมานี่ โอ
ว่ามึงเอ้ยย่านหนูบ่กล้านั่งเอาเลยนี่บาทนี่อย่างยีตีห่างเลยว่าหยอกซื้อๆมันก็ไม่สิติดง่ายปานใดเนาะ
้ โอ้ อืม เนี่ย
ก็มานอนน้ำกันแบบไอ้พัวพันกันดีๆ ก็ ไอ้ ทางพอเพิ่นเงินเดือนตะกี้น่ะได้ซื้อมียกใครมาต้อนเพิ่นก้อนวะ อ่าเงินไปไปโรงเรียนนะนางเด้อ
โดย
ไอ้ซื้ออยู่ซื้อกินนะอ่ะ
ใช่
โดย อันนี้ก็ เงินซื้อมีซื้อไข่ขนมแล้วก็ให้เจ้า ก็เป็นเงินของทั้งพอตู้ใจดีคือเก่า
โดย
โดยเงินเดือนจากซื้อ ลักคั่วหรือซื้อตะนางเนาะ มานั่งกะซื้อพัดลมมาให้มื้อนะ
แม่น
เย็นอยู่บ่พัดลมนะ
เย็น
โอ้ให้เอาอันพัดลมใหม่บัดนี้
เฮา
เฮาอีกตัวหนึ่งเด้
อืม
แม่
อันเก่าเลย
อ้าย
ว้า <laughs> หุ่นหลายเลยอันเก่าบัดนี้
อยู่ง่ายๆตัวเก่าเลย
อืม ไอ้ไม่แต่ให้ทั้งเจ้าทั้งสองเนาะทางหน้าครอบครัวเนี่ยขอบคุณขอบคุณ
โดยน้องอยากขอบคุณผู้ใหญ่
โดยพอตู้ใจดี
โดยน้องนี้อยากขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ซื้ออันหมี่แล้วก็ซื้อไข่ให้น้องนิ้งขอให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงไปทางใดขอให้ปลอดภัยยิ่งเงินคำไหลมาเทมาเด้อสา
สาธุเนาะ
ธุ น้องนิ่งอยากขอให้พ่อตู้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงบ่ให้พบอันมารบ่ให้พานอันร้าย เดินทางปลอดภัย เงินทองไหลเข้าเทเข้าเด้อ สา
โดยสาธุเนาะ ตอนนี้หันทางประตูเราบอกว่า ได้ยินแม่ว่าสิให้เจ้าหยุดเรียนพอทั้งพอตู้หันว่าบ่ให้ยาเฮียนเด้อ
โดย
ให้พยายามให้เฮียนให้จบมเจ็ดเนาะ
แม่น
โดย
ถ้าว่า ธรรมยาเฮียนนั่นทั้งพอแล้วทั้งประตูว่า บ่ซอยแล้วบาดเลยหยุดเลย
เราอยากเรียนต่อ เราย้านพ่อแม่เราบ่มีเงิน
อ๋อ เจ้านั่นย่านพ่อแม่จะส่งเสียให้บ่ได้พอขึ้นไปเรื่อยมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายแพงสิบ่
โดย
อ๋อพ่อแม่ให้ออกอีดีได้จ้ะ
ก็ออก
แต่ว่าสิให้ เออแต่ว่าจริงหันเจ้าบ่ได้อยากออกบ่
เราอยากเรียนกับหมู่ หมู่แต่ละคนเขาก็สิเรียนทุกคน
อืม ถ้าแม่ให้ออกก็ว่าบ่มีดีก็ต้องได้ออก
โดย
อ๋อ เนาะ ใจตนให้พี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวทางประตูเราว่าชีซอยอยู่ค่าเทอมหันเด้อ
โดย
นั่นแหละเปิดแต่ว่าเดือนนี้หันมีแต่สิ่งแล้วก็จะพักก่อนเนาะ
โดย
แต่ทางประตูเพิ่นฝากมาบอกบ่ให้หยุดเรียนเด้อที่ชุมเจ้าพนักงานทำบ่มีหยังกะ
โดย
ให้บอกประตูว่า
โดย
โอ้ย อ่าสัตว์วันนี้หากินข้าวกินน้ำใส่หลายเนาะ
โดย
โดยเดี๋ยวมาถึงเวลาไปโรงเรียนก็น้องบ่ได้ลงนิ่มพักเลย
แม่น
ดินตามดินกินกิโลนกับบ่ย่าได้น้องนิ่มเนาะ
โดย
เลยไปสันโอเคคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณทั้งพอไงใจะดีหลายเด้อพอเด้อที่พอได้วางใจให้ทั้งลูกเป็นสะพานบุญให้ ตลอดมาได้กับตลอดไปเนาะขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อพอเด้อสาธุเนาะ
สาธุ
คลิปนี้ทั้งเฮากะจะได้ขอลาไปก่อนขอกล่าวว่าสบายด
สบายดี
ี
เนาะ